ปัญญาอ่อน
Everybody scream!
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Overspin ครับ เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับ บอกได้เลยนะว่าเว็บนี้ดีมากๆครับ ฉลองเว็บเปิดใหม่แจกของ rare มากมายนะครับ เติมเกิน 230 บาท มีโอกาสได้ของถึง 16% นะครับ ใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็วิธีการเติมเงินครับ ก็จะมีซองของขวัญนะครับ แล้วก็จะมี True Wallet นะครับ แล้วก็จะมี KBank หรือกสิกรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเติมเงินนะครับ และสุ่มของรางวัลนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยครับ มีสุ่มหมัดสุด rare ด้วยนะครับ หมัดสุด rare ครับ ก็จะมีหมัดม่วง หมัดบูย่า หมัดไซตามะ หมัดไฟ หมัดหิมะนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรไม่เกลือนะครับ เพชรไม่เกลือก็จะมี 172 เพชร 68 เพชร 1,800 เพชร 3,600 เพชร แล้วก็ 1,000 เพชรนะครับ ก็สุ่ม 1 ครั้ง 59 เครดิตนะครับ ผมเติมมา 290 เครดิตครับ ก็กดไปเลยครับ ครั้งที่ 1 ครับ มาดูกันซิว่าเราจะไม่เกลือจริงหรือเปล่านะฮะ ครั้งที่ 1 ครับ ก็โอ้โห 68 เพชรนะครับ ก็ถือว่ายังไม่เกลือมากนะครับ ผมก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ ครั้งที่ 2 ครับ มาดูกันซิว่าจะไม่เกลือจริงหรือเปล่าครับ ขอละ 1,000 เพชร เฮ้ยทุกคน ผมได้ 1,800 เพชรนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเราเสียไปแค่ 59 เครดิตหรือ 59 บาทนะครับ อ่ะ ครั้งที่ 3 ครับ กดไปครับ มาดูกันซิว่าครั้งที่ 3 จะออกมาเป็นอันไหนนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครั้งที่ 2 เมื่อกี้นะครับ โอ้โห ครั้งที่ 3 ครับ ได้มา 5 เครดิตครับ อ่ะ กดไปครับ ครั้งที่ 4 ครับ ครั้งที่ 4 ได้อะไร ครั้งที่ 4 โอ้โห 5 เครดิตเหมือนเดิมนะครับผม ครั้งที่ 5 ครับ ครั้งที่ 5 ครับผม ครั้งสุดท้ายแล้ว 68 เพชรนะครับ รวมๆแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับผม โอ้โห คุ้มมากๆนะสำหรับเว็บนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรหัสบัตร Garena นะครับ ที่เราจะเอาไปเติมเพชรนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากเล่นเว็บ Overspin ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
Oh yeah, take a number. I was lightning before the thunder.
One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me.
ขอให้พี่โนดพี่ในมาเลยค่ะ ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 อย่างขอพระทำโทษอย่างหนัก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 
Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.
Yeah, I don't wanna fall asleep.
ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนะ ไอ้พวกที่ไม่มีคู่ไม่มีแฟนน่ะ ก็ดูคนอื่นรักกันไปซะ เพราะพวกนายน่ะ เป็นได้แค่พี่น้องยังไงล่ะ
Bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh. Bikin salah tingkah saja kau pu manis eh. Kau bikin sanis.
Love make you turn and twist and make it be this thing, make you balance and grip on.
Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down.
Just like the day that I met, today I thought forever. Said that you love, but that'll last forever.
For ya, take a number. I was lightning before the thunder.
Was it yours if you wanted me so bad?
อัดตุยอัดตุยเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะนับเธอเป็นแฟน
เราจะเป็นเช่นไร และวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าเราทั้งสองคนต้องจากไป
ไอเจ
ว่า
ไหนๆก็ปีใหม่ละมึงอยากได้อะไรเป็นของขวัญปะ
อยากได้ iPhone 13
โหเฮียมึงขอมากไปเปล่า
สักแปดเครื่อง
มึงขอมากไปอ่ะเอาอย่างอื่นดิ
โอ้ยเหี้ย กูอยากให้เขากลับมา
มึงจะเอา iPhone 13กี่เครื่อง มึงไปเดินจิ้ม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 เลยแล้วเดี๋ยวกูจ่ายตังค์ให้
โอ้โห แม่งเศร้าอ่ะ
ไม่ต้องเศร้าเว้ยยังไงเขาก็ไม่รักมึง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัว
Ay, ay, ay. I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like, bro. Ay, that bitch don't wanna be friends. Ay, I give her this, she a man. Ay, she put her 10 on my dick. Ay, look at my wrist about 10. Ay, just got a pound of the booth. Ay, bought that shit straight to the booth. Ay, tell me my health is the fools. Ay, she said one fuck, bitch, I do. Ay, you put a gun on my mask. Ay, I put a hole in your pants. Ay, I just got lean on my zoomies. Ay, I got a Uzi, no Uzi. Fuck on me, look at me, ay. Fuck on me, yeah. Look at me, look at me, Look at me, yeah. Fuck on me, yeah. Look at me, yeah. Fuck on me.
อ้ายอยากสิขอดูแลเจ้าได้บ่ อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย ขอมาจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่